ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับ ว่าหมีขั้วโลก สัตว์นักล่าผู้สง่างามแห่งดินแดน Arctic จะสามารถเอาชนะความท้าทายในสภาพอากาศที่หนาวเหน็บที่สุดบนโลกได้อย่างน่าทึ่งมากๆ พวกมันมีขนฟูหนาถึงสองชั้น ที่กันน้ำและกักเก็บความอบอุ่นได้ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะอุณหภูมิติดลบแค่ไหน ก็อยู่ได้สบายๆ เลยครับ นอกจากนี้พวกมันยังชั้นไขมันใต้ผิวหนังหนาเป็นฉนวนธรรมชาติ ช่วยรักษาอุณหภูมิร่างกายให้คงที่ได้อย่างเหลือเชื่อ อุ้งเท้าขนาดใหญ่และกว้างของหมีขั้วโลก ไม่ได้มีไว้แค่เดินบนพื้นน้ำแข็งอย่างมั่นคง แต่ยังเป็นเหมือนไม้พายทรงพลัง ช่วยให้ว่ายน้ำได้เร็วและไกลหลายร้อยกิโลเมตร เพื่อออกล่าแมวน้ำ ซึ่งเป็นอาหารหลักและแหล่งพลังงานสำคัญ พวกมันมีประสาทรับกลิ่นที่เฉียบคมจนน่าทึ่ง สามารถดมกลิ่นเหยื่อที่อยู่ห่างออกไปหลายสิบกิโลเมตร หรือแม้แต่ใต้หิมะหนาเป็นเมตรได้สบายๆ แต่รู้ไหมครับว่าเจ้าหมีขาวผู้ปรับตัวเก่งเหล่านี้กำลังเผชิญวิกฤตครั้งใหญ่ เพราะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกำลังทำให้น้ำแข็งขั้วโลกละลายเร็วขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้พื้นที่ล่าเหยื่อและที่อยู่อาศัยหลักลดลงอย่างรวดเร็วทำให้พวกมันต้องเดินทางไกลขึ้นเพื่ออาหารและเสี่ยงต่อการอดตายมากขึ้น เราทุกคนจึงควรตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อช่วยให้สัตว์มหัศจรรย์เหล่านี้ยังคงอยู่คู่โลกใบนี้ของเราต่อไป